สวัสดีครับ พบกับรายการหนี้แผ่นดินนะครับ ทาง True Vision แปด หรือทาง ที เอ็น เอ็น ทู นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจาคีฉายปิติศรีครับทำหน้าที่แทนคุณวารินทร์สัจเดลนะครับ ซึ่ง ปฏิบัติภารกิจสื่ออยู่ที่ต่างประเทศครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันในหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมครับ สำหรับในคนรุ่นผมนะครับ นวัตกรรมนี่ก็อาจจะหมายถึง สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันคืออะไรกันแน่นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันนะครับ ถ้าเราพูดถึงนวัตกรรมที่เรานึกถึงกัน อย่างง่ายๆ ก็อาจจะพูดถึงโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆ หรือแม้แต่โปรแกรมคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ๆนะครับ วันนี้นะครับแขกรับเชิญหรือวิทยากรทั้งสองท่านของเรานะครับ ที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ แล้วก็ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมนะครับ ท่านแรกได้แก่ดรธนิตชังถาวรนะครับ ผู้เชี่ยวชาญทรัพย์สินทางปัญญา ศูนย์พันธุวิศวกรรม และเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาตินะครับ แล้วก็หรือที่เรียกว่า ไบโอเทค นะครับนะครับ ขอเชิญพบกับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และอีกท่านหนึ่งนะครับ แพทย์หญิงกิติมายุทธวงศ์นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสมาคมผู้วิจัยและผลิตเภสัชภัณฑ์นะครับ หรือพรีมานะครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็วันนี้นะครับหัวข้อที่เราพูดคุยกันก็จะเป็นเรื่องของนวัตกรรมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากจะเรียนถามอาจารย์นะครับว่า ในเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วนวัตกรรมเนี่ยมันหมายถึงอะไร มันแตกต่างจากสิ่งประดิษฐ์ที่เราเห็นทั่วไปไหมนะครับ
ครับที่จริงอันนี้เป็นคำถามที่หลายคนหาพยายามหาคำตอบเยอะกันเหมือนกันนะครับว่านวัตกรรมคืออะไรเพราะว่าผมว่าประเทศไทยเมื่อสักประมาณหลายๆปีเนี่ยเราพยายามพูดว่าเราพยายามทำสังคมเราให้เป็นสังคมนวัตกรรม
ครับ ครับ
นะครับแม้กระทั่งตอนนี้เราพูดกันเยอะเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์
อืม
นะครับหรือ Creative Economy นะครับซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของนวัตกรรม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้คำว่านวัตกรรมเนี่ยมันเข้ามาอยู่สังคมไทยแล้วก็ผมว่าประชาชนหรือ ทุกระดับชั้นเนี่ยให้ความสนใจว่านวัตกรรมคืออะไรนะครับเมื่อกี้ที่คุณจาคีพูดบอกว่า นวัตกรรมเนี่ยสมัยก่อนก็คือสิ่งใหม่ๆนะครับแต่จริงๆเนี่ยนวัตกรรมเนี่ยมันมันมีความหมายมากกว่านั้น
ครับ ครับ
นะครับถ้าจะดู ห่วงโซ่ก็เรียกห่วงโซ่นวัตกรรมนะครับมันเริ่มต้นตั้งแต่ไอเดียนะครับหรือความคิดใครมีความคิดใหม่ๆอะไรขึ้นมานะครับแล้วเปลี่ยนความคิดอันนั้นนะให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ที่เราเรียกว่าผลิตภัณฑ์
อืม
นะครับผลิตภัณฑ์ใหม่หรือผลิตภัณฑ์ที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใหม่ทีเดียว
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์นั้นต้องนำไปใช้ประโยชน์ได้
ครับ
สู่ท้องตลาดอันนี้นะครับถ้าครบทั้งสามองค์ประกอบเนี่ยเราถึงเรียกนวัตกรรม
ครับ
นะครับแล้วก็ผมว่ามันมีความสำคัญต่อต่อสังคมเราอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าหนึ่งด้วยว่าความต้องการของมนุษย์เราเนี่ยเปลี่ยนไป
ครับ ครับ
นะครับ หรือบริบทรอบตัวเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะสิ่งแวดล้อมนะครับอากาศหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไป ทำให้เราเนี่ยต้องสร้างนวัตกรรมนะครับเพื่อมารองรับความเปลี่ยนแปลง
อืม
นะครับที่จริงเนี่ยผมมีตัวอย่างง่ายๆตรงนี้เลยนะครับ
ครับ
สมมุติว่าเดิมเนี่ยนะครับว่าเราคิดแก้วน้ำสมมุติว่ายังไม่มี
อืม ครับ
ไม่มีหูจับนะครับแล้วก็ผมก็ใส่น้ำชานะครับแล้วก็ทานกันไปเรื่อยๆ
ครับ อืม
มีอยู่วันหนึ่งผมก็เริ่มบ่นกับตัวเองแล้วแบบเอ๊ะมันจับอย่างนี้มันร้อนนะ
โอ้ ครับมันร้อน
นะครับ อืมมันไม่ไหวอ่ะถือนานๆมันไม่ไหวนะได้แต่ทานน้ำเย็นอย่างเงี้ย
<laughs> อืม ครับ ครับ
ผมอยากทานชาร้อนก็ไม่ได้ผมบอกอ้าวอย่างนั้น คิดอะไรที่มันต่อยอดขึ้นมาหน่อย นะครับ
ครับ
ก็ทำหูขึ้นมานะครับ
อืม
อันนี้เพื่อสนองความต้องการของเราว่าผมไม่อยากจับ
แก้วร้อนๆ
แก้วร้อน
ครับ
นะครับอันนี้คือนวัตกรรมนะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับ
อืม ซึ่งก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นด้วย
ดีขึ้นครับคือนวัตกรรมเนี่ยคือผมว่าจุดมุ่งหมายคือต้องทำให้ชีวิตคุณภาพชีวิตเราดีขึ้น
ครับ อืม
นะครับหรือผมว่าตัวอย่างที่อาจจะดูแล้วก็อาจจะใกล้คนสมัยใหม่เหมือนคุณจาคีหน่อย
ครับ ครับ
นะครับถ้าเป็นสมัยผมเมื่อก่อนเนี่ยเวลาใช้โทรศัพท์มือถือนะครับไม่ทราบคุณหมอก็ยังทันนะฮะเราจะเรียกว่ารุ่นที่เอาไปหยุดรถบรรทุกได้
ครับ <laughs>
นะครับก็จะเป็นรุ่นใหญ่ๆ
ครับ
นะครับแล้วก็มี
เสาใช่ไหมฮะ
เสาอากาศออกมานะครับ
อ่า เสาขนาดใหญ่
ออพอสักพักหนึ่งเราก็ เริ่มถือกันไม่ค่อยไหวแล้วสมัยใหม่มาตอนนั้นเราโอเคนะฮะออกมาใหม่ๆแล้วถือเป็นสิ่งที่ว่าทันสมัยพอสักพักหนึ่งบอกเอ๊ะมันถือยากแล้ว
ครับ ใช่ครับ อืม
นะครับแบบใส่กระเป๋าใส่อะไรยากไม่คล่องตัว
ไม่คล่องตัว ครับ
นะครับมันก็ต้องทำให้ไซส์มันเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับพอไปอีกสักพักหนึ่งเอ๊ะเสาอากาศนี่มันเกะกะหรือเปล่า
ครับ อืม
นะครับทำให้มันหายเข้าไปในตัวเครื่อง
ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือนวัตกรรมทั้งนั้น
อืมครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนวัตกรรมที่เราเห็นกันง่ายๆ
ในชีวิตประจำวัน
คือผมว่านวัตกรรมเนี่ยมันมีรอบตัวเรานะครับขึ้นอยู่ว่าเราจะมองเห็นหรือเปล่า
ครับ อืม ครับ
นะครับหรือยาสีฟันเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็จะมีรสชาติต่างๆนะครับ
อืมครับ
ที่มันเหมาะสมไม่ว่ารสชาติต่างๆหรือเอ่อมีคุณสมบัติต่างๆเดี๋ยวนี้
อย่างเช่นฟันขาวเอ่ยกัน
มี ใช่
ลดฟันผุใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ก็ถือเป็นนวัตกรรม
นวัตกรรมทั้งนั้นครับ
ครับผม เอาละครับ มาถึงในเรื่องของยาสีฟันมันก็เริ่มใกล้สิ่งที่เราจะพูดถึงกันวันนี้ขึ้นมามากขึ้น คราวนี้ผมสงสัยนะครับว่า เรื่องของนวัตกรรมเนี่ยนะครับ มันมีในเรื่องของยาบ้างไหมครับ อันนี้อาจจะต้องรบกวนคุณหมอกิติมาครับ
ค่ะ ค่ะเอ่อก็จริงๆในเรื่องของยาเนี่ยนะคะมีนวัตกรรมเยอะมากเลยนะคะแต่ว่ามันจะแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ
ครับ อืม ครับ
ถ้าจะขอดูสไลด์เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คือเอ่อนวัตกรรมอย่างที่ดรธนิตพูดแล้วคือเป็นสิ่งซึ่งเราค้นคว้าเพื่อจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น
ครับ
นะคะที่ทางด้านยารักษาโรคเหมือนกันในอดีตเนี่ยเรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยมากมาย
ครับ
เราอยากได้ยารักษาโรคใช่ไหมคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามียารักษาโรคมากมายนะคะมันก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะขอต่อไปค่ะ
ครับ
ของยารักษาโรคเนี่ยนะคะคือเราค่อยๆพัฒนาขึ้นทีละน้อยทีละน้อยนะคะหรือเรียกว่า
ครับ ครับ
incremental นะคะ
อืม
กับนวัตกรรมแบบก้าวกระโดดคือพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะคะขอกลับไปยกตัวอย่างที่เห็นชัด
ครับ
ของนวัตกรรมก้าวกระโดดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะเพื่อจะเทียบกันระหว่างสองแบบเนี่ยนวัตกรรมก้าวกระโดดนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นเดิมเราใช้สายโทรศัพท์สายบ้าน
ครับ ครับ
นะคะแล้วเปลี่ยนมาเป็นใช้โทรศัพท์มือถือ
อืม
นะหรือเดิมเราใช้กระดาษแฟกซ์เนี่ยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็นอินเทอร์เน็ตอันนี้เป็นการก้าวกระโดด
ครับ
แต่นวัตกรรมทีละน้อยก็คือในโทรศัพท์มือถือเองเนี่ยค่ะที่เดิมขนาดใหญ่เท่ากระติกน้ำแข็งนะคะต่อมาก็ใหญ่ขนาดเท่ากระบองแล้วต่อมาก็จนทั้งถึงเล็กๆอันนี้เป็นนวัตกรรมที่เรียกว่าทีละน้อยหรือ
ครับ
increment ซึ่งจะเห็นว่าในชั่วชีวิตของเราเนี่ยนะคะจะเห็นนวัตกรรมแบบก้าวกระโดดเนี่ยไม่กี่อย่างแต่นวัตกรรมทีละน้อยนี่เยอะมากยาก็เช่นเดียวกันค่ะยาหลายชนิดเลยที่มาจากการพัฒนาขึ้นมาทีละน้อยค่ะ
ครับ อืม อืม อ่า อืมครับแสดงว่ายาเนี่ยนะครับเวลามีการพัฒนาขึ้นทีละน้อยก็จริงแต่มีผลเอ่อเรียกว่าเกิดประโยชน์กับผู้ที่เอ่อได้รับยาหรือว่าผู้ป่วยเนี่ยมากเลยทีเดียว
มากขึ้นคือคือการที่จะพัฒนานวัตกรรมใหม่ขึ้นมานะคะที่มันจะให้มีประโยชน์ขึ้นนิดหนึ่งยกตัวอย่างเช่นยาเดิมเนี่ย
ครับ ครับ
อาจจะได้ผลอยู่แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะมี side effect หรือมีผลข้างเคียงสัก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วอยากจะได้ยาซึ่งมีผลสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าอันนี้มันก็ขึ้นมานิดเดียวคือจาก
อืม
แปดสิบ มาเป็น เก้าสิบ
ครับ
ใช่ไหมคะหรือยารักษาโรคมะเร็งเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าเดิมเนี่ยอาจจะมีผลรักษาได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเพิ่มขึ้นมาเป็น
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เพิ่มขึ้นน้อยแต่
อืม ครับ
ทำหลายๆครั้งเพิ่มขึ้นหลายๆครั้ง
เขาก็จะดีขึ้น
พอดูระยะยาว สามสิบห้าสิบ ปีนะคะนี่ก็คือความก้าวหน้าของมนุษย์
ครับ อืมครับ
คือคือผมว่าในแวดวงทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยครับมันมันต้องค่อยๆ
ครับ
ค่ะ
ค่อยๆ step ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมว่าทุกๆเรื่องนะครับ
ครับ
ค่ะทุกๆเรื่อง
คือคือทุกเรื่องเนี่ยมันต้องค่อยๆศึกษาเข้าไป เพราะว่าถ้าเกิดเรา
ครับ
นั่นไปเลยทีเดียวเนี่ยผมว่าฐานมันจะไม่มั่นคง
ค่ะ
อืมครับ
นะครับถ้าเราค่อยศึกษาขึ้นไปเนี่ยความมั่นคงในในเชิงวิชาการเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันมันจะแน่นกว่า
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างที่ที่เรียนให้ทราบเนี่ยผมว่านวัตกรรมเนี่ยนะครับมันต้องมีประโยชน์ แล้วก็ผมว่าในแวดวงทางด้านยาเนี่ย ตอนนี้ผมว่าเรื่องนวัตกรรมเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะฮะ
ค่ะ
มันเกิดความเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับผมมีอีกเรื่องหนึ่งที่ที่อย่างนั้นคือตอนนี้เรามีโรคใหม่ๆขึ้นมาที่เขาเรียกว่าโรคอุบัติใหม่
ใช่
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นโรคที่อยู่ดีก็เกิดขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
โดยโดยเราไม่นั่นอันนี้เราก็ต้องการนวัตกรรมอันนี้เข้าไปตอบโจทย์ว่าเราจะแก้ไขตรงนี้ไง
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง
ใช่ค่ะก็อยู่สิคะโรคซาร์เนี่ยแต่ก่อนก็ไม่เคยเจอ
อืม อืม
ฮะ
ครับ
นะคะแล้วก็โรคไข้หวัดพันธุ์ใหม่ๆทั้งหลายเนี่ยค่ะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีนวัตกรรมตลอดเวลา
อืมครับก็แสดงว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นใหม่ถึงแม้จะทีละน้อยแต่เมื่อเวลาผ่านไป
ค่ะ
แล้วมีการสะสมรวมตัวกันเนี่ยนะครับก็จะถือเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนชีวิตเราได้มากทีเดียว
ใช่ค่ะ
ครับผมผมเนี่ยนี่คือคือบอกว่าพอใช้คำว่าทีละน้อยนะครับ
นะครับ ครับ
บางทีน้อยของคนสายตาคนภายนอกเนี่ยนะครับแต่จริงๆภายในก็จะได้น้อยนั้นขึ้นมาเนี่ย
ครับ
โอ้โห
โอ้โห
อืมเป็นสิ่งที่
ใช้เวลามหาศาล
อืม
ครับ
อ่า
นั่นแหละครับก็ และเนื่องจากจุดนี้เองนะครับเป็นสิ่งที่วันนี้เรามาพูดคุยกันครับสำหรับในเรื่องของการพัฒนาการทีละน้อยหรือว่านวัตกรรมที่เพิ่มขึ้นทีละน้อยเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้ผ่านมาด้วยความสะดวกสบายนะครับอย่างที่วิทยากรทั้งสองท่านได้พูดนะครับจะเห็นได้ว่ามันจะต้องมาด้วยความยากลำบากแล้วกว่าที่จะมาถึงขั้นที่เรียกว่าเปลี่ยนชีวิตพวกเรานั้นเนี่ยมันไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
นะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า คนที่คิดค้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับจะมีอะไรที่จะมาคุ้มครองพวกเขานะครับแล้วก็จะมีระบบอะไรที่เป็นสากลนะครับเพื่อที่จะมาคุ้มครองผู้ที่เขาคิดสิ่งใหม่ๆเหล่านี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันครับ